ข้อมูลประกอบการประเมิน ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลท่าตะคร้อ อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรี ประจำปีพุทธศักราช 2566 ตอนที่ 1 ข้อมูลทั่วไป ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลท่าตะคร้อ จัดตั้งเมื่อวันที่ 9 มีนาคม 2557 รวมระยะเวลาการดำเนินงานถึงปัจจุบัน 9 ปี 5 เดือน 22 วัน ข้อมูลณวันที่ 31 สิงหาคม 2566 มีคณะกรรมการจำนวน 11 คน แยกเป็นชาย 4 คน หญิง 7 คน ผ่านการอบรมตามหลักสูตรที่กกต.กำหนดทั้งหมดจำนวน 11 คน ได้รับการแต่งตั้งเป็นกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ผ่านมาจำนวน 9 คน เป็นวิทยากรประจำเขตเลือกตั้งเพชรบุรีเขต 3 จำนวน 1 คน สถานที่ตั้ง ใช้สถานที่ของกศน.ตำบลท่าตะคร้อ และใช้กลุ่มไลน์ว่า ศสปชต.ท่าตะคร้อ มีสมาชิกซึ่งเป็นกรรมการอยู่ในกลุ่มจำนวน 11 คน ตอนที่ 2 ข้อมูลการประเมิน องค์ประกอบที่ 1 กลุ่มสมาชิก สถานที่ดำเนินการ ตัวชี้วัดที่ 1 มีการสร้างความรู้ความเข้าใจ คนในชุมชนสมัครเป็นสมาชิกศสปชต.โดยศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลท่าตะคร้อ มีการจัดอบรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง เกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ให้แก่แกนนำเครือข่ายพลเมืองคุณภาพระดับหมู่บ้าน ในวันที่ 26 กรกฎาคม 2566 ณ ห้องประชุมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าตะคร้อ ครบทั้ง 8 หมู่บ้าน รวมทั้งสิ้นจำนวน 50 คน และขยายผลเครือข่ายพลเมืองคุณภาพ ให้ครอบคลุมในหมู่บ้านที่ตัวเองรับผิดชอบ โดยสรุปภาพรวมในการขยายผลเครือข่ายพลเมืองคุณภาพของตำบลท่าตะคร้อ จำนวนประชากรทั้งหมด 2,959 คน สมัครเข้าร่วมเครือข่ายพลเมืองคุณภาพจำนวน 2,359 คน คิดเป็น 79.72% ตัวชี้วัดที่ 2 สมาชิกเข้าร่วมประชุม และให้ความร่วมมือในกิจกรรมของศสปชต.โดยคณะกรรมการศสปชต.ท่าตะคร้อ พร้อมด้วยแกนนำสมาชิกเครือข่ายพลเมืองคุณภาพระดับหมู่บ้าน เข้าประชุมประจำเดือนร่วมกับหมู่บ้านทุกหมู่บ้าน และมีสมาชิกเข้าร่วมกิจกรรมครบทุกคน โดยให้ความรู้เรื่องประชาธิปไตย และการเลือกตั้งแก่ประชาชน ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมประชาธิปไตยที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตประจำวัน ตลอดจนพัฒนาต่อยอดการเสริมสร้างและขยายเครือข่ายพลเมือง และการสร้างการมีส่วนร่วมในกระบวนการเลือกตั้ง รวมถึงการให้ความรู้เกี่ยวกับการประกอบอาชีพ โดยยึดหลักความพอเพียง ตัวชี้วัดที่ 3 มีสถานที่ดำเนินการศสปชต.
ที่แน่นอน เป็นที่รู้จักของคนในชุมชน โดยมีสำนักงานเป็นอาคารที่มั่นคงถาวร ใช้งานร่วมกับกศน.ตำบลท่าตะคร้อ มีการจัดมุมเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับประชาธิปไตยที่ประชาชนควรรู้ มีป้ายสสปชต.ที่โดดเด่น คนในชุมชนมองเห็นได้ชัดเจน มีบอร์ดโครงสร้างคณะกรรมการ ประวัติการจัดตั้ง ข้อมูลสมาชิกและเครือข่าย แผนงานโครงการกิจกรรม ผลการดำเนินกิจกรรม และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์งานสสปชต.เป็นสถานที่ทำงาน ที่ประชุม และปฏิบัติกิจกรรมของสสปชต.มีสถานที่เก็บเอกสารและเครื่องมืออุปกรณ์ อำนวยความสะดวกในการปฏิบัติงานของสสปชต.ตัวชี้วัดที่ 4 เป็นศูนย์ข้อมูลเพื่อเรียนรู้ประชาธิปไตยชุมชน โดยสสปชต.ท่าตะคร้อมีการถ่ายทอดความรู้ในการส่งเสริมประชาธิปไตย การสร้างพลเมืองคุณภาพ และการเลือกตั้งให้แก่สมาชิก และบุคคลทั่วไป โดยจัดในรูปแบบที่หลากหลาย จำนวน 5 รูปแบบ ประกอบด้วย รูปแบบการฝึกอบรม หลักสูตรการสร้างพลเมืองคุณภาพ จำนวน 8 ครั้ง รูปแบบการจัดส่งเสริมความรู้ในการประกอบอาชีพ จำนวน 13 ครั้ง รูปแบบการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ และรณรงค์ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในพื้นที่ จำนวน 2 ครั้ง รูปแบบออนไลน์ จำนวน 5 ครั้ง และรูปแบบการจัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย จำนวน 4 ครั้ง รวมทั้งสิ้นจำนวน 32 ครั้ง ตัวชี้วัดที่ 5 เป็นศูนย์เผยแพร่ประชาสัมพันธ์งานของสสปชต.และงานส่งเสริมประชาธิปไตยชุมชน โดยสสปชต.ท่าตะคร้อมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์งานผ่านช่องทางสื่อทั่วไป โดยจัดทำเป็นมุมประชาธิปไตยที่ประกอบไปด้วยสื่อ เช่น แผ่นพับ หนังสือ เอกสาร เอ็กซ์แตน QR Code คอมพิวเตอร์ และบอร์ดวิชาการ จำนวน 12 ครั้ง เพื่อให้ผู้สนใจสามารถเข้ามาสืบค้นข้อมูล โดยมีการสรุปและจัดทำข้อมูลเป็นห้องนิทรรศการออนไลน์ ในหัวข้อ เรื่องน่ารู้คู่ประชาธิปไตย สสปชต.อำเภอหนองหญ้าปล้อง ซึ่งในเนื้อหารายละเอียดประกอบไปด้วย ประวัติศาสตร์ชาติไทย การเมืองการปกครอง กฎหมายน่ารู้คู่ประชาชน เศรษฐกิจพอเพียง หน้าที่พลเมือง และการเลือกตั้ง นอกจากนี้ยังมีกรรมการคอยอธิบายให้ความรู้ในการตอบข้อสงสัย เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้อง สมาชิกเครือข่ายสามารถเข้ามาใช้บริการได้ตลอดเวลา องค์ประกอบที่ 2 กรรมการ ตัวชี้วัดที่ 6 มีการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบ เป็นลายลักษณ์อักษร และปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมาย โดยศูนย์สสปชต.ตำบลท่าตะคร้อ ได้รับประกาศเรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการ ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลท่าตะคร้อ จากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเพชรบุรี ตามระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้ง ว่าด้วยศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย ประกาศณวันที่ 15 ธันวาคม 2565 จากนั้นได้มีการประชุมคณะกรรมการ ศสปชต.ท่าตะคร้อ เพื่อแบ่งหน้าที่รับผิดชอบในการปฏิบัติงาน พร้อมระบุให้กรรมการรายงานผลการปฏิบัติงาน หรือนำเสนอผลการปฏิบัติงานในการประชุมคณะกรรมการทุกครั้งในวันที่ 16 ธันวาคม 2565 ณ ศสปชต.ท่าตะคร้อ ตัวชี้วัดที่ 7 มีการประชุมคณะกรรมการตามระเบียบวาระ โดยศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลท่าตะคร้อ มีการประชุมคณะกรรมการประจำปีงบประมาณ 2566 โดยแบ่งเป็นรายไตรมาสจำนวน 4 ครั้ง และมีบันทึกการประชุมครบถ้วนทุกครั้ง ตัวชี้วัดที่ 8 มีแผนการดำเนินงานของคณะกรรมการ และนำแผนไปปฏิบัติ โดยศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลท่าตะคร้อ ได้ประชุมคณะกรรมการ เพื่อจัดทำแผนการดำเนินงานในปีงบประมาณ 2566 ในวันที่ 16 ธันวาคม 2565 โดยกำหนดการจัดกิจกรรมทั้งหมด 23 กิจกรรม และได้ดำเนินการตามแผนได้ครบถ้วนทุกกิจกรรม ตัวชี้วัดที่ 9 คณะกรรมการมีความรู้ความเข้าใจในหลักสูตรพลเมืองคุณภาพ อย่างเพียงพอในการปฏิบัติงานได้ โดยคณะกรรมการของศสปชต.ท่าตะคร้อได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานกกต.จังหวัดเพชรบุรี ให้เป็นตัวแทนของคณะกรรมการศสปชต.อำเภอหนองยาปล่อง เข้าร่วมการอบรมวิทยากร หลักสูตรพลเมืองคุณภาพจำนวน 4 คน ได้แก่ นางพิสมัยทองสวัย นางอมราสุขโข นางอุณาการไทยถนอม และนายสรัญ Sarun Poolsombut เมื่อวันที่ 27-29 เมษายน 2565 จากนั้นได้กลับมาขยายผลพร้อมฝึกปฏิบัติให้กับคณะกรรมการศสปชต.ทุกคนทุกตำบลในเขตอำเภอหนองยาปล่องจำนวน 42 คน ในวันที่ 28 พฤษภาคม 2565 เพื่อให้ทุกคนสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้สู่สมาชิกองค์กรเครือข่าย และประชาชนในหมู่บ้านชุมชนได้ ตัวชี้วัดที่ 10 มีแผนบูรณาการร่วมกับ 4 องค์กรเครือข่ายประชาธิปไตย โดยศสปชต.ท่าตะคร้อมีการจัดทำแผนการปฏิบัติงานในปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 โดยบูรณาการความร่วมมือกับ 4 องค์กรดังนี้ 1. ร่วมกับกลุ่มสตรีตำบลท่าตะคร้อจัดสอนอาชีพการทำกระถางต้นไม้จากเชือกป่าน 2. ร่วมประชุมจัดทำแผนการขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็ง มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ร่วมกับพัฒนาชุมชนอำเภอหนองยาปล่อง 3. เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ฝึกพร้อมฝึกปฏิบัติ ในหัวข้อการสร้างพลเมืองคุณภาพ ตามโครงการพัฒนาศักยภาพ และส่งเสริมการเรียนรู้ผู้สูงอายุในชุมชนของอบต.ท่าตะคร้อ และ 4. ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าตะคร้อจัดกิจกรรมรณรงค์กำจัดยุงลาย ป้องกันโรคไข้เลือดออกในชุมชน องค์ประกอบที่ 3 กฎกติกาข้อตกลง ตัวชี้วัดที่ 11 มีกฎกติกาข้อตกลงในการปฏิบัติงานร่วมกันของคณะกรรมการและสมาชิกอย่างเป็นลายลักษณ์อักษร โดยศูนย์ศสปชต.ตำบลท่าตะคร้อมีการประชุมคณะกรรมการและสมาชิกร่วมกันในวันที่ 16 ธันวาคม 2565 เพื่อจัดทำกฎกติกาและข้อตกลง โดยในที่ประชุมมีมติเห็นชอบกฎกติกาข้อตกลงร่วมกันจำนวน 9 ข้อประกอบด้วย 1. ปฏิบัติงานให้ตรงตามเวลา 2. ถือความถูกต้องซึ่งไม่จำเป็นต้องถูกใจ 3. ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์ 4. อภัยซึ่งกันและกัน 5. ช่วยเหลือระมัดระวังและป้องกันทรัพย์สินใดๆในบริเวณศสปชต. 6. ช่วยกันรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยในบริเวณศสปชต. 7. เคารพในสิทธิและเสรีภาพส่วนตัวของผู้อื่น 8. เป็นผู้นำที่ดีและเป็นผู้ตามที่มีวินัย 9. มีความรับผิดชอบและทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด จากนั้นนาย Sarun Poolsombut เลขาศสปชต.ท่าตะคร้อจัดทำประกาศเป็นลายลักษณ์อักษร เสนอให้นางพิสมัยทองสวัย ประธานศสปชต.ท่าตะคร้อลงนาม และติดประกาศไว้ในศสปชต.ท่าตะคร้อเพื่อให้คณะกรรมการและสมาชิกได้อ่านและปฏิบัติร่วมกัน ตัวชี้วัดที่ 12 มีการชี้แจงทำความเข้าใจและมีข้อสังเกตร่วมกันในการถือปฏิบัติ โดยได้มีการประชุมคณะกรรมการร่วมกับสมาชิก เพื่อชี้แจงรายละเอียดข้อตกลงและการกำหนดกติกาให้ถือปฏิบัติพร้อมกับบทลงโทษในกรณีผู้ฝ่าฝืนในการประชุมครั้งที่ 2 วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2566 โดยในที่ประชุมรับทราบและถือปฏิบัติมาจนถึงปัจจุบัน องค์ประกอบที่ 4 กองทุน ตัวชี้วัดที่ 13 มีกองทุนศสปชต.เพื่อใช้ในการบริหารงานให้มีประสิทธิภาพและต่อเนื่อง โดยศสปชต.ท่าตะคร้อมีกองทุนและบริหารกองทุน โดยเริ่มจากมีการจัดตั้งกองทุนศสปชต.จากความร่วมมือของสมาชิกและคนในหมู่บ้าน ในปีพ.ศ. 2559 มีสมาชิกสมัครเข้าร่วมกองทุนเริ่มแรกจำนวน 11 คน และปัจจุบันมีสมาชิกกองทุนจำนวน 50 คน จากนั้นมีการประชุมเพื่อจัดทำระเบียบการดำเนินงานกองทุนศสปชต.ในวันที่ 1 มกราคม 2559 และมีผลบังคับใช้ในวันที่ 10 มกราคม 2559 โดยมีเนื้อหารายละเอียดแบ่งออกเป็น 12 หมวด มีแผนการดำเนินงานกองทุนศสพจต.ที่ผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการและสมาชิก มีการนำเงินกองทุนไปใช้ในการดำเนินงานกิจกรรม ตามแผนในการส่งเสริมประชาธิปไตยชุมชน และแก้ปัญหาของชุมชน ตามวัตถุประสงค์ของกองทุน และมีการจัดทำทะเบียนบัญชีกองทุนเพื่อการตรวจสอบ ตัวชี้วัดที่ 14 มีการแสวงหากองทุนและทรัพยากรทั้งภายในและภายนอก เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของศสพจต.โดยศสพจต.ท่าตะคร้อมีแผนการพัฒนากองทุน เพื่อแสวงหาเงินกองทุนและทรัพยากรจากหมู่บ้าน ชุมชน กลุ่ม องค์กร หน่วยงานราชการ ภาคีเครือข่าย และภาคเอกชน ทั้งในและนอกหมู่บ้าน อย่างต่อเนื่องโดยเริ่มจากปี 2559 ถึงปี 2566 เป็นระยะเวลา 7 ปี และมีเงินบริจาคเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานศสพจต.ท่าตะคร้อเป็นจำนวนเงิน 34,100 บาท องค์ประกอบที่ 5 กิจกรรม ตัวชี้วัดที่ 15 มีการดำเนินงานตามแผนโครงการกิจกรรมของศสพจต.และแผนบูรณาการในการส่งเสริมประชาธิปไตย และความรู้หลักสูตรพลเมืองคุณภาพ ตามวิถีประชาธิปไตยชุมชน โดยศสพจต.ท่าตะคร้อมีโครงการกิจกรรมจำนวน 23 กิจกรรม และดำเนินการตามแผนได้ครบถ้วนทั้ง 23 กิจกรรม ตัวชี้วัดที่ 16 มีการสอดแทรกกิจกรรม ถ่ายทอดองค์ความรู้สู่สมาชิก องค์กรเครือข่าย และคนในชุมชน ผ่านการประชุมจำนวน 12 ครั้ง ได้แก่ 1. โครงการอบรมให้ความรู้ประชาธิปไตย เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้กับนักศึกษากศน. 2. โครงการส่งเสริมความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้กับนักศึกษากศน. 3. ให้ความรู้และฝึกอบรมเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งประจำหน่วยเลือกตั้ง ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ประจำเขตเลือกตั้งที่ 3 4. อบรมพลเมืองคุณภาพให้กับศสพจต.ทั้ง 4 ตำบล 5. ให้ความรู้เรื่องการส่งเสริมประชาธิปไตยที่ถูกต้อง และการเป็นพลเมืองคุณภาพกับนักศึกษากศน. 6. กิจกรรมรถห้องสมุดเคลื่อนที่เสริมสร้างทักษะและพัฒนาการเรียนรู้ 7. กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยและการเป็นพลเมืองคุณภาพตามวิถีประชาธิปไตยชุมชน 8. อบรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแก่เครือข่ายระดับตำบลให้กับสตรีและอสม.อำเภอเมือง บ้านแหลม เขาย้อย และหนองยาป้อง 9. อบรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แก่เครือข่ายระดับตำบล ให้กับสตรีและอสม.อำเภอชะอำ แก่งกระจาน ท่ายาง และบ้านลาด 10. อบรมวิทยากรแกนนำหลักสูตรพลเมืองคุณภาพ 11. ประชุมขยายผลเครือข่ายพลเมืองคุณภาพ หมู่ 3 บ้านหนองรี 12. ประชุมขยายผลเครือข่ายพลเมืองคุณภาพ ตามวิถีประชาธิปไตยชุมชน ให้แก่สมาชิกเครือข่าย หมู่ 4 บ้านสามเรือน ตัวชี้วัดที่ 17 มีโครงการส่งเสริมคนในชุมชน ให้มีวิถีชีวิตประชาธิปไตย และเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีการดำเนินการส่งเสริมความรัก ความสามัคคี ความเข้มแข็งของคนในหมู่บ้าน ด้วยการเชิญชวนให้ประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา พัฒนาเนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติไทย ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจ การส่งเสริมประชาธิปไตยที่ถูกต้อง การเป็นพลเมืองคุณภาพ และความรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง มีการส่งเสริมให้ทุกครัวเรือนจัดทำบัญชีครัวเรือน อีกทั้งได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากทุกภาคส่วน ให้ทุกครัวเรือนดำเนินกิจกรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีกิจกรรมลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ รวมถึงมีการติดตามและประเมินผลอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 18 มีกิจกรรมรณรงค์ส่งเสริมให้คนในชุมชนไปใช้สิทธิ์และเฝ้าระวังไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงอย่างต่อเนื่อง โดยมีการวางแผนรณรงค์ให้คนในชุมชนไปใช้สิทธิ์และป้องกันแก้ไขปัญหาการทุจริต ซื้อสิทธิ์ขายเสียง มีการจัดเวทีประชาคมหมู่บ้าน มีการกำหนดกติกาตามแผนรณรงค์ร่วมกัน มีกิจกรรมรณรงค์ให้คนไปใช้สิทธิ์และป้องกันปัญหาการทุจริต ซื้อสิทธิ์ขายเสียง มีภาคีเครือข่าย ผู้นำชุมชน องค์กร หน่วยงานราชการ ภาคเอกชน ทั้งภายในและภายนอก สนับสนุนกิจกรรมของศส.ปชต. มีกิจกรรมให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเลือกตั้ง การลงคะแนนที่ถูกต้อง เพื่อเลือกผู้สมัครอย่างมีคุณภาพ จัดเครือข่ายเฝ้าระวัง ให้ข้อมูล เบาะแส ข่าวสาร การกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง มีการประชาสัมพันธ์ความรู้ ประชาธิปไตย และการเลือกตั้ง ผ่านสื่อที่มีในหมู่บ้าน เดือนละ 2 ครั้ง เป็นศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตย และการเลือกตั้งประจำตำบล และกรรมการศส.ปชต. ได้รับการแต่งตั้งเป็นกปน.ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนที่ผ่านมา ตัวชี้วัดที่ 19 มีกิจกรรมตามโครงการหมู่บ้านพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตยอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีการกำหนดหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตยเป้าหมาย ได้แก่หมู่ 1 บ้านวังซอ และหมู่ 5 บ้านทุ่งเคล็ด มีการสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องให้แก่ผู้นำ กลุ่มองค์กร และคนในหมู่บ้าน เกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข การสร้างพลเมืองคุณภาพ และการเลือกตั้ง หมู่บ้านมีแผนการดำเนินงานส่งเสริมประชาธิปไตย สร้างพลเมืองคุณภาพ การรณรงค์และป้องกันการทุจริตในการเลือกตั้ง และการแก้ไขปัญหาของหมู่บ้าน ศส.ปชต.ท่าตะคร้อ สนับสนุนให้หมู่บ้านมีความรู้และสามารถเสนอโครงการดำเนินการตามแผนด้วยตนเอง และขอรับการสนับสนุนจากกลุ่ม องค์กร หน่วยงานภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคเอกชน ทั้งภายในและภายนอกได้ รวมถึงหมู่บ้านดำเนินการกิจกรรมแก้ไขปัญหา และพัฒนาหมู่บ้านตามแผนงานโครงการที่เสนออย่างเป็นรูปธรรม ศส.ปชต.ท่าตะคร้อ มีการส่งเสริมประชาธิปไตย การส่งเสริมพลเมืองคุณภาพ และการเลือกตั้งอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 20 ศส.ปชต.ท่าตะคร้อ มีการประชุมสรุปบทเรียนหลังเสร็จสิ้นโครงการ กิจกรรม สู่การวางแผนขยายผลอย่างสม่ำเสมอ ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตยตำบลท่าตะคร้อ ขอจบการนำเสนอข้อมูลประกอบการประเมินไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ